สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เรา ใช้ไข่ทำกับข้าวเยอะ เลยเอาเปลือกไข่มา ปักช่วยไล่แมลงซะหน่อย เปลือกไข่เวลาโดนความร้อนจะส่งกลิ่นกำมะถันที่หนอนกับแมลงไม่ชอบนะจ๊ะ นี่เอาทิ่มไว้เงี้ย แล้วตอกไข่ก็ตอกตูดมันนี่เห็นไหม ตอกตูดแค่นี้พอแล้วก็ฉกฉกฉกแล้วก็มาเสียบไว้ นี่ ต้องให้โดนแดดนะ มองนี้ก็โดนนะ มองนี้โดนแสงแดดอยู่ มันต้องใช้ความร้อน มันต้องใช้ความร้อน ในการที่จะทำให้ กำมะถันกลิ่นกำมะถันออกมา เห็นป่ะเวลาเขาคั่ว อะไรอะ คั่วเปลือกไข่อะ คั่ว เพื่อให้ ไข่เปลือกไข่ ได้รับความร้อน แล้วก็มีกลิ่นกำมะถัน โชยออกมา แต่นี่ถ้าโดนแดดนะ แสงแดดก็เผาไหม้ นำพากลิ่นกำมะถันออกมา โชย ปักตรงนี้เนี่ย นี่ใกล้ๆกันเนี่ย รอกินถั่วนะจ๊ะนี่เป็นถั่ว ของน้องยานะช่องเกษตรพาเพลิน อันนี้ด้วย ต้องรู้จักวิธีดูแลนะจ๊ะ ถั่วฝักยาว ใช้ได้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง เราปลูกผักแบบปลอดสารมันจะทำให้ ศัตรูพืชมันเยอะ พอมันเยอะ แล้วทำไงอ่ะ ถ้าไม่ดูแลก็อดกินอ่ะ เพราะศัตรูพืชก็รออยู่รอกินอยู่นะจ๊ะ เนี่ยพวกเพลี้ยเนี่ยเขาก็จะมาเกาะดูดน้ำลงน้ำเลี้ยง เพลี้ยอ่อนยิ่งเยอะ เอาไว้อย่างนี้แหละ เหลืออีก2 ฟอง เอาไปหม่องไหนดีเนาะ เนี่ยเป็นวิธีการไล่แมลง แต่ปกติแล้วเราก็จะขยำขยำ ใส่ ถังหมักเศษอาหารนะเนี่ย แต่นี่ทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆ สำหรับมือใหม่หัดปลูก แล้วก็คนรักการปลูก นะจ๊ะ เป็นแต่งามคักเนาะ <laughs> เดี๋ยวก่อน ถ่ายเก็บก่อนถ่ายเก็บก่อน ถ่ายเอาขึ้นปกคลิป นี่ โอเคสวยงามมาก ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้นะ ตามไปกดติดตามได้เลยทุกช่องเลยช่องเล็กช่องใหญ่นี่ให้ความรู้หมดเลย นะจ๊ะ ลงคลิปไปแบบรัวๆไม่ต้องไปสนใจยอดวิว ช่องพวกเราเป็นช่องเจาะกลุ่มนะ ไปแล้วเดี๋ยวไปอัดต่อ อัดลงหลายช่องวันนี้ แค่นี้นะ